สวัสดีครับพี่น้องเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนทุกท่านนะครับขอสันติสุขของพระเจ้าที่จะดำรงอยู่กับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับพี่น้องที่รักครับเมื่อเมื่อผมเองมีโอกาสได้ได้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรนะครับออพอเดาออกไหมครับว่าจะมีงานงานหนึ่งนะครับที่ผมมีโอกาสได้ร่วมมากเป็นพิเศษนะครับพอเดาออกไหมครับ งานอะไรรู้ไหมครับ งานศพครับอ่านะครับคืออ่าถ้าเกิดใครไม่ไม่รู้อ่าไม่รู้จักว่าโบสถ์เป็นยังไงเนี่ยโบสถ์ก็คล้ายๆวัดนะครับก็คล้ายๆวัดก็คือว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับคนที่นับถือศาสนาเนี่ยตั้งแต่เกิดจนเรียกว่าเสียชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัพติศมานะครับพาไป รับพิธีนะครับตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแต่งงานก็แต่งในโบสถ์นะครับเ, เวลาทำพิธีไว้อะไรเนี่ยก็ทำในโบสถ์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้รับใช้อยู่ในโบสถ์นะครับก็ทำให้มีโอกาสได้เห็นงานศพหลายๆงานนะครับการไปงานศพก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่าการไปงานศพเนี่ยก็ทำให้เตือนให้เราระลึกถึงสัจธรรมความจริงนะครับว่า โลงศพเนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับคนชราเสมอไปนะครับแต่ว่ามีไว้สำหรับคนตายแล้วก็เราทุกๆคนเนี่ยก็สามารถตายได้วันใดวันหนึ่งนะครับที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ให้เราเนี่ยเตรียมตัวตายนะครับแต่ว่าเราจะบอกว่าวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของที่เราได้อ่านเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีการตายเกิดขึ้นนะครับ พระคัมภีร์บอกกับเราว่าผู้หญิงคนนี้นะครับอาศัยอยู่ที่เมืองยัฟฟานะครับดูสไลด์อ๋อผมต้องกดเองใช่ไหม <laughs> ลืมกด นะครับเมืองยัฟฟาเนี่ยนะครับพี่น้องครับทุกวันนี้เมืองยัฟฟาก็ยังอยู่ในประเทศอิสราเอลแล้วก็ยังมีอยู่นะครับถ้าเกิดเราดูแผนที่เนี่ยก็จะอยู่ตรงข้างล่างเทลอาวีฟนะครับติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับก็เป็นเมืองที่มีความเจริญแล้วก็อยู่ห่างจากฉนวนกาซาพอสมควรนะครับก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากสงครามมากมายนักนะครับ แล้วก็เป็นเป็นเมืองที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราดูใน ภาพต่อไปเนี่ยก็จะเห็นว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เร็วไปนิดนึงฮะอาจารย์กลับไปนิดนึงอ่านะครับจะเห็นว่าที่เขียนว่าจ็อบปาเนี่ยคือยัฟฟานะก็จะเป็นอยู่ที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ที่เราเห็นในเมืองเมื่อสักครู่นี้ก็คือ แอล วาย ดี เนี่ยก็คือเมืองลิดดาเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย คำว่าใกล้ของเขาเนี่ย แผนที่ดูเหมือนใกล้นะครับถ้าเกิดชวนเราเดินไปเนี่ยไกลมากนะครับจริงๆแล้วคือไกลมากแล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่ทางเหนือของเยรูซาเล็มเมืองหลวงของอิสราเอลนะครับก็นี่คือสถานที่ที่เกิดเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นนะครับคราวนี้เราไปดูที่สไลด์ต่อไปด้วยกันเราจะเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าทาบิธานะครับหรือว่าโดคัสนะครับหรือบางคนเรียกว่าโดอัสก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในพระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อสามสิบหกเนี่ยในสมัยในพระคัมภีร์ที่อาจารย์ฟลุกเมื่อกี้ได้อ่านก็บอกว่าชื่อของเธอแปลว่าอะไรนะครับ สมัน <laughs> มีใครอยากชื่อสมันไหมครับ นะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือคำนี้มันมาจากคำว่ากาเซลนะครับดูอันต่อไปนะครับกาเซลก็คือกวางชนิดหนึ่ง นะครับเป็นกวางที่มีความสวยงามมากนะครับแล้วคนอิสราเอลเนี่ยเขาจะตั้งชื่อทาบิทาเนี่ยนะครับที่แปลว่ากวางชนิดเนี้นะครับให้กับผู้หญิงที่ทำไมครับ คือเป็นการชมว่าสวยครับดังนั้นถ้าเกิดมีคนมาชมเราว่าสมันก็แปลว่าสวยนะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนให้มันเป็นเข้ากับบริบทไทยหน่อยนะฮะคือเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นละม่งละมั่งเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันสวยใช่ไหมอาจจะเรียกว่าเป็นแม่นกยูงแล้วกันนะครับเออแล้วถ้าเป็นคนไทยแล้วก็เรียกว่าแม่นกยูงนะครับคือเหมือนกับว่าเป็นคนสวยนะครับก็เราก็เห็นแล้วว่าทาบิทาเนี่ยนะครับในข้อสามสิบเจ็ดนะครับสไลด์ต่อไปเนี่ยความตายก็เกิดขึ้นนะครับกับกับผู้หญิงคนนี้นะครับเวลานั้นหญิงคนนี้ก็ป่วยจนถึงแก่ความตายพวกเขาจึงอาบน้ำศพแล้วก็ตั้งไว้ในห้องชั้นบนนะครับในในพระคัมภีร์ก็ไม่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้มีญาติพี่น้องอย่างไรหรือไม่นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเกิดเราถามว่า เรื่องของการตายนะครับเคยคิดเล่นๆไหมครับ ในสไลด์ต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดเราเราตายเนาะ มีใครมางานศพเราบ้าง เคยคิดไหมฮะ เออบางทีเราก็คาดหวังนะว่าเออมันคงจะทงมีคนนี้คนนั้นนะครับมาผมเองก็จัดงานศพมาเยอะนะครับก็จะเห็นว่างานศพหลายๆงานนะครับมีคนมาร่วมเนี่ยร่วมพันเลยนะครับคือแบบหลายร้อยนะครับถ้านับรวมๆกันหลายๆวันเนี่ยก็น่าจะเป็นพันเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะครับหรือว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการซึ่งจะมีลูกลูกน้องเยอะนะครับให้ให้คุณให้โทษได้คือยังต้องอาศัยร่มเงาร่มพระคุณของเขาอยู่นะครับคนก็จะมาร่วมงานเยอะในขณะที่บางคนเนี่ยก็มีคนมาร่วมงานเป็นหลักสิบคนเท่านั้นเอง นะครับก็อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีอิทธิพลกับคนที่ยังอยู่เนี่ยมากหรือน้อยขนาดไหนแต่พี่น้องที่รักครับไอ้สิ่งนั้นไม่ได้เป็นประเด็นที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าผมเห็นเหมือนกันว่ามีคนหลายคนนะครับที่คุณแม่คุณพ่อหรือว่าคนที่เขารักเนี่ยนะครับจากโลกนี้ไปถึงว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัยที่สมควรจะ สามารถจากโลกนี้ไปได้เช่นอายุมากแล้วนะครับหรือบางคนก็ป่วยเรื้อรังมาหลายปีแต่ว่าลูกสาวลูกชายหรือคนที่รักเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกทำไมครับเสียดาย นะครับแล้วก็ไม่พร้อมที่จะให้เขาจากไปนะครับเมื่อเรามีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ได้ทราบประวัติก็ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้นะครับเมื่อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาได้สร้างสิ่งดีๆแล้วก็ได้สร้างความประทับใจมีบุญคุณนะครับและสร้างความดีให้ความช่วยเหลือคนจำนวนมากเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าในบางงานนะครับที่มีคนมาร่วมงานศพเยอะนะครับไม่ว่าจะจัดในโบสถ์หรือในวัดก็ตามที่ผมมีโอกาสไปร่วมเนี่ยด้วยความสัตย์จริงก็จะบอกว่าบางทีเราก็ได้ยินคนที่กำลังพูดกันลับหลังเจ้าภาพงานศพนะทำนองว่า เป็นการตำหนิผู้ตายนะว่าเออตายตายไปก็ดีละทำไมตายช้าขนาดนี้นะครับก็มาร่วมงานศพเขานะแต่ว่าก็มาร่วมแบบเสียไม่ได้นะครับพี่น้องที่รักครับในพระคำกิจการบทที่เก้าข้อสามสิบเก้าบอกว่าพวกหญิงม่ายก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆท่านแล้วก็ชี้ให้ท่านดูเสื้อผ้าต่างๆที่โดคัสทำเมื่อยังมีชีวิตอยู่หญิงม่ายก็คือหญิงที่ไม่มีสามีนะครับคนที่เป็น ชนชั้นชายขอบของสังคมอิสราเอลในเวลานั้นนะครับโดยมากก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้อาศัยด้วยการ น้ำใจของคนอื่นนะครับที่จะช่วยเหลือตัวเอง ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะสนใจเรื่องของคนอื่นนะครับคนที่ยากจนคนที่ข้นแค้นคนที่ลำบากก็คิดถึงตัวเองเป็นหลักนะครับแต่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อทาบิทาหรือว่าแม่นกยูงในในบริบทไทยของเราเนี่ยนะครับได้จากโลกนี้ไปแล้วคนที่มายืนร้องไห้ให้กับเธอคือใครครับแม่ไม้ แม่ไม้เหล่านี้ทำไมแม่ไม้เหล่านี้ถึงมายืนร้องไห้กับเธอทำไมแม่ไม้พวกนี้ถึงมาร่วมงานศพเธอคงไม่ได้มาร่วมเพราะว่าเสียไม่ได้นะครับผู้หญิงทาบิทาไม่ได้เป็นคนที่สำคัญอะไรและเราเห็นว่าหญิงม่ายคนนี้รู้จักเธอดีด้วยเพราะว่าทำไมครับชี้ให้เปโตรนะในเวลานั้นท่านก็คือเปโตรนะดูเสื้อผ้าต่างๆที่โดคัสทำเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็คือในขณะที่เธอกำลังจะตายเนี่ยเธอก็ยังทำงานบางอย่างอยู่นะครับเสื้อผ้าที่จะให้คนอื่นได้ใช้สอยนะครับ เราดูในสไลด์ต่อไปด้วยกันนะครับ เราเห็นว่า ในกิจการบทที่สามสิบเก้าบทที่สามสิบแปดบอกว่าเมืองลิดดานั้นอยู่ใกล้กับเมืองยัฟฟาเมื่อพวกสาวกได้ยินว่าเปโตรอยู่ที่นั่นจึงใช้คนสองคนไปขอร้องท่านว่าเชิญมาหาโดยด่วนทำไมต้องไปเชิญเปโตรครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับเปโตรเนี่ยหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ก็เป็นอัครสาวกที่ทำการอัศจรรย์อย่างมากนะครับคนมีความคาดหวังว่าเอ้ย ทาบิทาเนี่ยเธอเสียชีวิตเนาะเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดการอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งที่ทำไมครับทาบิทาจะเป็นขึ้นจากความตายนะครับลองดูระยะทางนะเนี่ยมันเหมือนกับเอานิ้ววางเข้าไปได้เมืองยัฟฟากับเมืองลิดดาใกล้ๆกันนี่ประมาณกี่กิโลครับหลายสิบหลายร้อยกิโลนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ยรักมากๆนะครับแล้วเรารู้ว่ามีหมอที่รักษาเขาได้เนี่ยเราจะยอมเดินทางเป็นสิบ สิบกิโลเดินไปนะสมัยนั้นไม่มีรถไม่มี บี ที เอส นะครับเราจะยอมไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรารักคนหนึ่งมากๆผมคิดว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนที่เรารักมากๆถึงจะเหน็ดเหนื่อยลำบากแค่ไหนเราก็ทำไมครับจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะสามารถทำให้คนคนนั้นเนี่ยมาช่วยคนที่เรารักและไม่อยากให้ให้เขาจากไปได้นะครับพี่น้องที่รักครับเราเห็นว่ามีคนสองคนที่เป็นตัวแทนไปเรียกเปโตรเปโตรคือใครเปโตรคืออัครสาวกเป็นเหมือนผู้นำของคริสเตียนในเวลานั้นเป็นคนที่ถ้าพูดตรงๆก็คือมีเกียรตินะครับก็เปรียบเทียบก็เหมือนอาจารย์ในโบสถ์นะครับเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับไปให้เปโตรไปทำอะไรให้เปโตรเดินข้ามเมืองนะครับไปอีกเมืองหนึ่งคือเมืองยัฟฟาใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะครับเพื่อจะไปช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งต้องบอกก่อนว่าในบริบทสมัยนั้นเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยในสังคมสมัยนั้นอาจจะมีความสำคัญไม่เท่ากับผู้ชายอันนี้คือยุคสมัยนั้นนะครับดังนั้นการที่เปโตรจะเดินทางมาหาทาบิธาเนี่ยแสดงว่าคนสองคนที่ไปรบเร้าและขอร้องเปโตรเนี่ยต้องรบเร้าอย่างมากขอร้องอย่างมากกราบไหว้วิงวอนนะครับเวลาที่เรารักใครครับพี่น้องที่รักครับเราก็จะพยายามกราบไหว้วิงวอนเพื่อจะขอความช่วยเหลือให้มาถึงคนคนนั้นถ้าเขาเขาคนนั้นเป็นคนที่สำคัญสำหรับเรา ถามว่าเราพูดเรื่องนี้ทำไมนะครับเราเห็นในข้อสามสิบเก้าบอกว่าเปโตรก็ลุกขึ้นไป แล้วก็พากันไปที่ห้องชั้นบนแล้วเปโตรก็เห็นว่ามีคนจำนวนมากกำลังร้องไห้เสียใจกับการจากไปของทาบิธาไม่พร้อมที่จะเสียเธอไป ผมถามพวกเราหน่อยนะเคยคิด ในใจเล่นๆไหมครับว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เราไม่อยู่แล้วนะวันนี้เราไม่อยู่หรือว่าเราไม่มาทำงานละเราต้องออกไปจากโรงพยาบาลนี้นะครับหายไปเฉยๆเอ๊ะจะมีคนคิดถึงเราบ้างไหมนะ ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับเราก็คิดอยู่ในใจว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ กำลังเตือนสอนใจเราว่าการที่เรามีชีวิตอยู่และการที่เราเจอคนมากมายคนที่ทำงานร่วมกับเราคนที่เป็น คนเจ็บป่วยที่มาโรงพยาบาลของเรานะครับเรามีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับคนมากมาย แล้วก็เราสามารถเลือกและตัดสินใจได้ว่าเราจะปฏิสัมพันธ์กับเขาอย่างไร นะครับเราจะ กระโชกโฮกฮาก็ได้เราจะทำเป็นเหมือนคนไม่รู้จักกันก็ได้นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นจากทาบิธาก็คือว่าทาบิธาทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับเราเห็นในข้อสี่สิบบอกว่าเปโตรก็ให้คนทั้งหลายออกไปนะนี่คือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นท่านก็อธิษฐานวิงวอนนะครับแล้วก็ เล่าให้สั้นๆก็คือทาบิธาก็เป็นขึ้นจากความตายนะครับพี่น้องที่รักครับการเป็นขึ้นจากความตายไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์ตอนนี้ อย่างเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าทาบิธา จะตายแล้วฟื้นหรือว่าเปโตรไปอธิษฐานแล้วไม่ฟื้นคนที่ร้องไห้เพื่อทาบิธาก็ยังคงรักเธออยู่ดีและมีความสุขเมื่อทาบิธาฟื้นและมีความเสียใจเมื่อทาบิธาจากโลกนี้ไป พวกเราเป็น เหมือนกับแม่นกยูงหรือทาบิธาคนนี้ไหมนะครับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราจากไปจะมีใครคิดถึงเราจะมีใครคิดถึงคุณงามความดีของเราจะมีใครรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากให้เราจากไปไม่พร้อมจะเสียเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นในทางตรงกันข้ามก็คือว่าเออ แหมรอวันนี้มาตั้งนานแล้วนะครับหวังว่าจะไม่เป็นอย่างหลังนะครับพี่น้องที่รักครับ คำถามก็คือว่าแล้วทาบิธาเนี่ยเขาใช้ชีวิตอย่างไร นะครับผมขออนุญาตข้ามข้อสิบสองไปไปดูที่ชีวิตของทาบิธานะครับ สไลด์ต่อไป ในข้อสามสิบหกซึ่งเป็นข้อแรกๆได้บอกกับเราอย่างหนึ่งว่าหญิงคนนี้เคยทำคุณประโยชน์และสงเคราะห์คนจนมากมาย ผู้หญิงนะครับเป็นคนที่ไม่สามารถหารายได้เหมือนผู้ชายในสังคมสมัยนั้นนะครับเธอคงจะมีจำนวนเงินจำกัดแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเธอหารายได้จากการทำเสื้อผ้านะครับที่จะสามารถให้เธอมีรายได้เธอไม่ได้ทำรายได้เพื่อตัวเธอเองนะครับ ในคำนี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้เคยทำคุณประโยชน์แสดงให้เห็นว่าเธอให้ความช่วยเหลือเธอให้ความสงเคราะห์เธอให้ความดูแลคนที่ทำไมครับต้องการความช่วยเหลือและเธอสงเคราะห์คนจนมากมาย ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเงินจำนวนหนึ่งที่เราหามาได้อย่างยากลำบากพี่น้องจะใช้เงินนั้นอย่างไรครับ นะครับบางคนก็อาจจะใช้ ทุกวิถีทางในการที่จะขอโทษนะฮะใช้เป็นคำลบหน่อยประจบสพใช่ไหมครับคนที่มีอำนาจคนที่ให้คุณให้โทษเราได้เพื่อจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแต่ทาบิธาทำอีกอย่างหนึ่งนะครับทาบิธาใช้เงินของเธอในการที่จะดูแลคนที่ไม่สามารถให้ผลประโยชน์กับเธอได้คือคนที่ลำบากกว่าเธอเป็นคนจนนะครับแล้วช่วยให้พวกเขาพ้นจากความยากลำบากและนี่คือสิ่งที่ทาบิธาใช้ชีวิตเป็นแบบอย่างให้สำหรับเราทั้งหลายพี่น้องที่รักวันนี้เราต้องตั้งคำถามว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราไม่ต้องรอเราตายก็ได้นะหรือว่าไม่ต้องคิดถึงเรื่องของงานศพของตัวเองก็ได้วันหนึ่งถ้าเกิดเรามองย้อนกลับมาผ่านไปหลายปีห้าปีสิบปีนะครับแล้วเรามองย้อนกลับมาเราอาจจะต้องถามตัวเองว่าเราเคยทำอะไรไว้บ้าง เราเคยทำอะไรไว้บ้างเราเคยทำคุณประโยชน์ให้กับใครไว้บ้างหรือไม่นะครับกับแผนกของเรากับคนไข้กับอาชีพของเราเราได้ทำคุณประโยชน์อะไรไว้บ้างและคำถามที่สองก็คือว่าเราได้เคยยื่นมือช่วยเหลือใครไว้บ้างหรือไม่หรือเรากำลังเป็นห่วงตัวเองต้องยอมรับว่าหลังจากโควิดแล้วเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมครับพี่น้องเราเองก็มีปากท้องต้องดูแลมีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลแต่สิ่งเหล่านี้ไม่อยากให้เป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้เป็นจำเป็นที่ต้องใช้เงินมากมายนะครับบางทีอาจจะเป็นแค่คำพูดให้กำลังใจนะครับคนบางคนเนี่ยนะครับพี่น้องครับความเป็นความตายเนี่ยอยู่แค่คำพูดคำพูดเดียวที่ทำให้รู้ว่าการงานของเขาคือการมีอยู่ของเขาเนี่ยเป็นมีคุณค่าสำหรับเราขนาดไหนถ้าเราเห็นใครสักคนหนึ่งเหน็ดเหนื่อยนะครับมีภาระนะครับกำลังวุ่นวายกำลังเครียดถึงแม้เราจะไม่มีเงินทองช่วยเหลือเขาแต่ถ้าเกิดเราหยิบยื่นน้ำใจนะครับช่วยแบ่งเบาภาระงานของเขาหยิบยื่นคำพูดในการให้กำลังใจเขาพี่น้องที่รักครับบางทีเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามทำสิ่งนั้นเนี่ยจะสามารถช่วยกู้ชีวิตของเขาให้เขาสามารถมีชีวิตยืนยาวต่ออีกไปได้และลุกขึ้นมาสู้ชีวิตใหม่อีกครั้งได้ วันนี้ผมอยากจะหนุนใจพวกเรานะครับที่จะเป็นเหมือนกับทาบิธาหรือแม่นกยูงในบริบทของคนไทยนะครับที่ไม่ได้เพียงแต่ว่าเป็นคนที่สวยงามเพียงภายนอกเท่านั้นแต่ว่าเธอสะท้อนความงามออกมาทางจิตใจผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่คนจนแม่ม่ายทั้งหลาย ร้องไห้กับการจากไปของเธอที่อัครสาวกเปโตรคนที่มีงานยุ่งมากมายยอมเสียเวลาในการเดินทางข้ามเมืองเพื่อมาอธิษฐานเผื่อเธอและให้เธอเป็นขึ้นจากความตายวันนี้พระคัมภีร์หนุนใจพวกเราไม่ว่าเราเองนะครับจะมีชีวิตยืนยาวมากหรือน้อยไม่ว่าเราจะยืนอยู่ในตำแหน่งไหนแต่สิ่งที่เราต้องการที่สุดในพระคัมภีร์นี้บอกกับเราชี้ทางเราก็คือว่าขอให้เราชีวิตสามารถเป็นพรให้กับคนอื่นได้มากที่สุด วันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปทำงานนะครับพี่น้องครับเราจะมีภาระงานเยอะแยะที่ทำให้เราเครียดและให้เรากังวลจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่ทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่เหมือนกันนะครับในขณะที่มีหลายๆคนก็สนับสนุนเราบางครั้งอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยทำให้เราเนี่ยหลุดคำพูดบางอย่างที่ไม่เป็นพรออกมาได้ผมอยากจะหนุนน้ำใจพวกเราวันนี้เรามีโอกาสได้หยุดคิดเดี๋ยวเราจะอธิษฐานด้วยกันที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับความเครียดความกดดันอย่างไรก็แล้วแต่อย่าลืมว่าเรายังสามารถมีชีวิตที่เป็นพรให้กับคนอื่นและพรที่เราสามารถให้กับคนอื่นนั้นจะเป็นสิ่งที่เสริมให้กับคุณค่ากับเราด้วยว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเราเป็นคนที่สามารถให้พรได้และเราเป็นคนที่เมื่อเราจากโลกนี้ไปหรือเราจากสถานีนี้ไปเราไปอยู่ที่อื่นจะมีคนคิดถึงเราและเพราะว่าเขาทำไมครับเขาไม่พร้อมที่จะเสียเราไปให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าครับเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้เจ็ดข้อในพระคัมภีร์ ทาบิทา โดรคัส คนผู้หญิงเล็กน้อยคนนี้ได้ทำสิ่งดีมากมายเพื่อกับ คนที่ยากจนเธอได้สงเคราะห์เธอได้เคยให้ความช่วยเหลือเธอได้เคยทำคุณประโยชน์ในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ และเราได้เห็นว่าเมื่อเธอจากโลกนี้ไป ทุกๆคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเธออาบน้ำศพให้เธอ แล้วดูแลร่างร่างของเธอร่างที่ไร้วิญญาณของเธออย่างดีที่ห้องชั้นบน และพวกเขาก็ร้องทูลอธิษฐานวิงวอนเพื่อเธอเพื่ออาการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเธอร้องทูลให้เปโตรมาอธิษฐานเพื่อเธอและเธอได้รับความ การเป็นขึ้นจากความตายอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ของทาบิทา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดที่เราจะไม่เพียงแต่ได้ยินได้ฟังได้เห็นแต่ว่าเราเองเป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันที่เราจะสามารถใช้ชีวิตที่มีคุณค่าได้คือชีวิตที่เราสามารถเป็นพรให้กับผู้อื่นให้คุณประโยชน์กับคนอื่นและให้การช่วยเหลือคนที่ยากไร้คนที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดขอพระเจ้าทรงโปรดใส่ภาระใจวันนี้เรากำลังจะลงไปเจอภาระงานของเราขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับความรู้สึกความคิด และการทำงานของเราเพื่อว่าเราจะสามารถทำงานบริการด้วยรอยยิ้มด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยการที่เราสามารถที่จะเป็นพรให้กับผู้อื่นได้ทั้งสิ้นนี้เราขอฝากไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าให้พรครับ